ดูด่วนอนุวัติแจ้งแล้ววันรับเงินแบบใหม่เราชนะคนละ หนึ่งพัน บาทเตรียมกดสิทธิ์ใช้ได้เลยค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงวันในการโอนเงินเล็กน้อยนะครับ ฟังจดหรือเซฟดีๆนะครับ ใช้อันนี้ไม่ใช้อันเก่านะครับ เริ่มตั้งแต่บัตรคนจนครับ บัตรคนจนที่ได้โครงการเราชนะ สองพัน บาทนะครับ เงินจะโอนให้ครั้งแรกคือวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม และศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมครับ ส่วนเราชนะที่โอนผ่านแอปเป๋าตังนะครับ เงินโอนให้ หนึ่งพัน บาทแรกคือพฤหัสที่ ยี่สิบ พฤษภาคม และพฤหัสที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมครับ ส่วนมสามสิบสามเรารักกันนะครับ เงินโอนให้เปลี่ยนเป็นวันจันทร์นะครับ ก้อนแรก หนึ่งพัน บาทโอนให้จันทร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม และจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ ใช้อันนี้นะครับ อย่าใช้อันเก่านะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีการไปหารือกันใหม่นะครับ กับสภาพัฒน์กับกรุงไทยนะครับ การโอน สาม กลุ่มนี้จะทำให้โอนเงินได้ง่ายขึ้นและกระจายกลุ่มได้ง่ายขึ้นนะครับ จะเข้าสู่ที่ประชุมครม.วันอังคารที่ สิบเอ็ด นี้นะครับ ใช้อันนี้นะ ตัวเองอย่าไปใช้อันหลังนะ
สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มมาแชร์กันอีกแล้วนะคะซึ่งคลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะมาแจ้งวันรับเงินเราชนะคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะใครที่ได้รับเราชนะมาแล้วนะคะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ที่ผ่านมานะคะก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะว่าได้เท่าไหร่กันบ้างเอาละค่ะก่อนเราไปรับชมเนื้อหานะคะก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะหลังจากวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะคะก็มีการโอนเงินอย่างต่อเนื่องนะคะรัฐบาลได้มีการโอนเงินให้แล้วนะคะในโครงการเราชนะนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของคนที่มีแอปเป๋าตังนะคะกลุ่มคนที่มีบัตรคนจนบัตรประชาชนนะคะที่ได้รับสิทธิ์เราชนะแล้วก็รวมไปถึงกลุ่มคนที่ กดทบทวนสิทธิ์เราชนะในกลุ่มของ คนพิเศษนะคะกลุ่มพิเศษที่ ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์นะคะกดทบทวนสิทธิ์ไปและทีนี้เมื่อวานนะคะเขามีการประกาศสิทธิ์ออกมาแล้วนะคะแล้ววันนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะก็มีการโอนเงินให้รวดเดียว แปดพัน บาทเลยทีเดียวนะคะอย่างที่ผมได้มีการลงคลิปไปก่อนหน้านี้และสำหรับใครนะคะที่อยากทราบข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะคะได้รับสิทธิ์แล้วใช้เงินได้หรือไม่ได้อย่างไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวผมจะไปหาคำตอบจากรัฐบาลมาให้แล้วก็จะมาทำคลิปบอกเล่าแบบนี้ได้ในทุกวันนะคะอย่างไรก็ตามใครที่เข้ามาดูคลิปเป็นบุเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปและข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะสวัสดีค่ะ